เพจดังแฉผัวไฮโซทิ้งลูกและเมีย แถมหนีหนี้เมียเก่าเอาเงินสองล้านไปเล่นพนันและเปย์สาวใหม่ที่เป็นดารา เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม เพจอรรถรสก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แซบผัวไฮโซทิ้งลูกและเมียหนีหนี้เมียเอาเงินสองล้านไปเล่นการพนันกับเจ้ามือคนดังในวงการบันเทิงสองล้านเอาไปให้หญิงใหม่ที่เป็นดารา และเพจก็ยังได้เผยเพิ่มเติมในคอมเมนต์อีกว่า แต่ประเด็นข่าวมันน่าสนใจเรื่องที่เจ้ามือพนันนี่แหละ ก็คือหย่ากับเมียแล้วแต่ยังติดหนี้เมียไม่ยอมจ่ายหนี้ ไม่ส่งเสียค่าเลี้ยงดู แต่มีเงินไปเล่นการพนันกับคนดังท่านหนึ่งอีกสองล้าน เอาไปให้สาวคนใหม่ ปีนี้มันจะมีเรื่องจับคนดังเรื่องการพนันอีกไหมหนอ เรื่องนี้แยกเป็นสามประเด็น ผัวหนีหนี้เมียไม่ส่งค่าเลี้ยงดูด้วย ผัวเอาเงินไปเล่นการพนันกับคนดังในวงการบันเทิง วงเล็บ ประเด็นนี้น่าจะเรื่องใหญ่ ผัวเอาเงินไปให้เมียใหม่ใช้ชีวิตสุขสบายกับเมียใหม่ แต่ไม่ใช้หนี้ วงเล็บ อันนี้ถ้าหย่าก่อนไปน้องผู้หญิงไม่มีส่วน หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น อุ๊ยรู้แล้วค่ะไปส่องมาแล้วท่านประธาน รู้ตอนเมียเก่าเขาโพสต์นี่แหละแชทชานแตกอีกและแน่ๆเขาก็เพิ่งเปิดตัวเราก็ขยันนะอิกกี้ชอบขยี้แบบทุกเม็ดทุกเด็ด ทุกคำอีอีอี อันนี้สอบผ่านค่ะอ่านปุ๊บรู้เลย เพิ่งเปิดตัวกันเอง